คุณสุชาติอุตสาหะนะครับแล้วก็กลับมาเป็นคุณคำพองเทพาคำนะครับเชิญ
เรียนท่านประธานสภาที่เคารพ ผมสุชาติอุตสาหะ สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดเพชรบุรีพรรคพลังประชารัฐครับ สืบเนื่องจากรายงานผลการศึกษาเรื่องสภาพปัญหาและแนวทางส่งเสริม และคุ้มครองกลุ่มชาติพันธุ์ในประเทศไทยเนี่ยนะฮะ โดยเฉพาะรายงานฉบับนี้เกี่ยวข้องกับจังหวัดของผมเนี่ยค่อนข้างเยอะนะครับโดยเฉพาะเพชรบุรีเนี่ยนะฮะ เรามีกลุ่มชาติพันธุ์หรือพี่น้องชาวกะเหรี่ยงเนี่ยนะครับอยู่ที่ อำเภอหนองยะป้อง อำเภอแก่งกระจานอำเภอท่ายางบางส่วนนะครับเนื่องจากว่า จังหวัดเพชรบุรีเนี่ยเป็นจังหวัดซึ่ง มีอุทยานแห่งชาติแก่งกระจานนะครับซึ่งเป็นอุทยานที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทย มีพื้นที่เนี่ยเกือบสองล้านไร่นะครับ เพราะฉะนั้นก็ไม่ใช่เรื่องแปลกนะครับที่จะมีพี่น้องชาวกะเหรี่ยงหรือชาวชาติพันธุ์ต่างๆจะอาศัยอยู่ในเขตอุทยานแห่งชาติแก่งกระจานแห่งนี้ ซึ่งผมเชื่อว่า ในส่วนของท่านกรรมาธิการหลายท่านก็คงมีโอกาสได้ไปสัมผัสได้ไปรับรู้ปัญหานะครับ สิ่งหนึ่งที่พี่น้องชาวกะเหรี่ยง ได้อาศัยอยู่ในเขตอุทยานแห่งชาติแก่งกระจานเนี่ยนะครับมันมีอยู่ในหลายบริบทนะครับ อยู่ตั้งแต่ดั้งเดิมเนี่ยครับตามคำสั่งที่ หกสิบหกทับสองพันห้าร้อยห้าสิบสาม นะครับในส่วนของ เป็นผู้พัฒนาชาติไทยบ้างซึ่งเคยพื้นที่บางแห่งเนี่ยเป็นพื้นที่สีแดงเก่านะครับเคยมีประเด็นเรื่อง ความไม่เห็นไม่ตรงกันต่างๆเนี่ยแล้วก็ ทางฝ่ายความมั่นคงก็ใช้นโยบายที่ หกสิบหกทับสองสาม เนี่ยให้พี่น้องเหล่านี้ครับได้อยู่ในพื้นที่เหล่านี้นะครับแล้วก็ อยู่สืบเนื่องกันมา รวมทั้งประกอบกับต่อมาเนี่ยนะครับมีมติคณะรัฐมนตรีเมื่อวันที่สามสิงหาห้าสามเนี่ยนะครับ ซึ่งมติคณะรัฐมนตรีขณะนั้นเนี่ยนะครับเรื่องแนวนโยบายในการฟื้นฟูวิถีชีวิตชาวกะเหรี่ยง ก็พูดกันไว้หลายหลายเรื่องนะครับไม่ว่าเรื่องของอัตลักษณ์ชาติพันธุ์และวัฒนธรรม เรื่องการจัดการทรัพยากรครับสิทธิ ในสัญชาตินะครับ การสืบทอดมรดกทางวัฒนธรรมการศึกษาและก็ยังมีอีกหลายประเด็นนะครับ เพราะฉะนั้นที่มาของเรื่องนี้เนี่ยที่อยากจะเรียนก็คือว่า เราต้องดูให้ครบทุกบริบทนะครับว่า พี่น้องเหล่านี้นะครับที่อยู่ ในพื้นที่เหล่านี้เนี่ย มีความหลากหลาย ประกอบกับต่อมาเนี่ยนะครับที่เกิดปัญหากระทบกระทั่งกันเนี่ยก็จะมีคำสั่งที่ เก้าสิบเจ็ดทับสองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ของกรมอุทยานแห่งชาติเนี่ยนะครับ ในในเรื่องของการสำรวจแนวเขต พื้นที่อุทยานแห่งชาติเนี่ยออกมานะครับ ปรากฏว่าคำสั่งนี้ออกมาเนี่ยไปทับซ้อนกับพื้นที่ที่พี่น้องชาวกะเหรี่ยงเหล่านี้นะครับอยู่อาศัยเนี่ย ตลอดทั้งแนวเลยนะครับโดยเฉพาะที่จังหวัดเพชรบุรีเนี่ยตั้งแต่อำเภอหนองยะป้องอำเภอแก่งกระจานอำเภอท่ายางเนี่ยนะครับอย่างน้อยเนี่ยเป็นพื้นที่ไม่ต่ำกว่า ห้าหก ตำบลนะครับเป็นพื้นที่รวมกันเนี่ยหลายหมื่นไร่นะครับแล้วก็เรื่องเหล่านี้นะครับก็ได้มีการตั้งคณะกรรมการทั้งในระดับ จังหวัดนะครับ แล้วก็มีข้อสรุปแล้วนะครับโดยใช้กรรมการจากทุกฝ่ายไม่ว่าจะเป็นผู้นำท้องที่ท้องถิ่นนะครับในส่วนของอุทยาน ของป่าไม้ฝ่ายปกครองเนี่ยเข้ามานะครับก็เห็นว่าแนวเขตตามคำสั่งที่ เก้าสิบเจ็ดทับห้าแปด ของกรมอุทยานเนี่ยคลาดเคลื่อนจริงนะครับ สิ่งต่างๆเหล่านี้ทางฝ่ายปกครองไม่ว่าจะเป็นท่านผู้ว่าการจังหวัดก็ได้ส่งเรื่องเหล่านี้นะครับส่งเข้ามาส่วนกลาง ให้กับกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมนะครับให้กรมอุทยานเนี่ยดำเนินการแก้ไข แต่จากที่ได้มีมติมาเป็นเวลา ร่วมปีเศษแล้วนะครับก็ไม่ได้มีการแก้ไขเรื่องเหล่านี้นะครับก็ยังค้างคาอยู่จนปัจจุบันนี้ ผมเนี่ยก็เห็นรายงานฉบับนี้นะครับว่ามีในหลายเรื่องนะครับที่พูดถึงเรื่องเหล่านี้โดยเฉพาะท่านกรรมการหลายท่านเนี่ยเคยลงพื้นที่แก่งกระจานนะครับก็จะได้เคยได้ยินข่าวนะครับที่เป็นข่าวโด่งดังไปทั้งประเทศไม่ว่าจะเรื่องของปู่คออี้นะครับที่อาศัยอยู่ในใจแผ่นดินกลางอุทยานแห่งชาติแก่งกระจานซึ่งก็อยู่มาก่อนแล้วก็เกิดการกระทบกระทั่งกันนะครับไปเผาบ้านเขาบ้างอะไรบ้างเนี่ยนะฮะจนกระทั่งมีการร้องเรียนไปที่กรรมการสิทธิ์นะครับแล้วก็มีหลายเรื่องที่จบออกมาเป็นคำพิพากษาแล้วนะครับผมคงไม่ลงในรายละเอียดเยอะ ก็อยากจะบอกว่า สิ่งต่างๆเหล่านี้นะครับก็อยากจะสนับสนุน รายงานฉบับนี้ของท่านกรรมาธิการนะครับเพราะว่าท่านพูดรายละเอียดเอาไว้เนี่ยค่อนข้างเยอะมากนะครับ เพราะว่าเรื่องเหล่านี้เนี่ยนะครับถ้าเราไม่แก้ให้มันเป็นระบบเนี่ยนะครับผ่านไปแล้วมันก็จะกลายเป็นปัญหาซึ่งสะสมแล้วพี่น้องเหล่านี้ก็จะมองว่าเขาไม่ได้รับความเป็นธรรมนะครับทั้งๆที่เขาก็เป็นคนไทยคนหนึ่งนะครับผมก็เลยเห็นว่า วันนี้นะครับได้อ่านรายงานของท่านแล้วนะครับก็ถือโอกาสนี้นะครับ สนับสนุน รายงานของกรรมาธิการนะครับฉบับนี้ ในจังหวัดเพชรบุรีอย่างที่ผมเรียนไปก็มีพี่น้องชาวกะเหรี่ยงอยู่อย่างน้อยเนี่ยนะครับสามอำเภอนะครับก็ถือโอกาสนี้ขอสนับสนุนรายงานครับขอบคุณครับ
ขอบคุณนะครับ